สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะไปทำอะไรครับ
จะมารีวิวร้าน Pepsi No Sugar แจกฟรีนะครับ
บริษัท Pepsi มาแจกฟรีนะครับ
ครับ
แจกฟรีที่หน้าโรงเรียนเทพลีลานะครับ
ครับ
ไปดูกันเลยครับ โอ้ เกตตี้ ไปเดิน โรงเรียนกำลังเลิกพอดีนะครับ Pepsi แจกฟรีนะครับวันนี้ครับ แจกฟรีหน้าโรงเรียนเทพลีลานะครับ ตอนนี้เกตตี้ดูทางนี้ครับบัตร
ขอชิมหน่อยในฐานะลูกค้า มันเหมือนไอ้เป๊ปซี่ฝาดำธรรมดาไหม
เกตตี้ครับ ได้มากี่ขวดครับ
ขอบคุณครับ
เป็น Pepsi นะครับ Great Taste No Sugar นะครับ โอเคนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนครับทุกผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ